สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 17 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2565 สำหรับไผ่ที่เพื่อนๆกำลังชมนะครับ ตัวนี้เป็นไผ่น้ำเต้าทองแคระ พอดีทางสวนกำลังจะทำการแพ็คจัดส่ง ก็ลากทะลุหมดแล้วนะครับ สำหรับไผ่น้ำเต้าทองแคระเป็นไผ่ประดับนะครับ เหมาะที่จะนำไปปลูกประดับตามบ้านหรือออฟฟิศ สามารถปลูกในกระถางได้นะครับ แต่ว่าเราอาจจะต้องคอยตัดแต่ง พวกกิ่งแขนงเขานะครับ คือตัดยอดอาจจะคุมไว้สักประมาณ 30 เซนนะครับ สำหรับการแทงหน่อของไผ่น้ำเต้าทองแคระก็จะมีบางหน่อนะครับ ที่มันยืดก็คือข้อมันจะไม่ขึ้นปล้องนะครับ จะไม่เป็นปล้องก็มีเหมือนกัน เท่าที่สังเกตกรณีที่เราใส่ปุ๋ยเยอะ เหมือนกับมันสมบูรณ์เกินไปนะครับ มันก็จะเราเรียกว่าข้อยืด อีกอย่างหนึ่งคือต้องคอยตัดแต่งกิ่งนะครับ กิ่งแล้วก็ใบเพื่อให้ได้ลำต้นเขาให้ได้แสงแดดนะครับ มันก็จะเป็นข้อถี่สวย เดี๋ยวชุดนี้ก็จะทำการแพ็คจัดส่ง เพื่อนๆที่สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทร 091 051 5839 สำหรับน้ำเต้าทองแคระก็จะมีบางต้นเนาะบางลำเนี่ยมันก็จะมีลายเหมือนกันนะครับ จะเป็นลายสีเขียว เพื่อนๆเห็นไหมครับพอดีมันถ่ายยากนิดนึงนะครับ มันโฟกัสไม่ได้นะครับ